สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้ Paelekปลวกน้อยต่างแดนมีประโยชน์มาให้กับทุกๆคนได้ฟังกันอีกแล้วนะจ๊ะ คลิปวิดีโอนี้สาวๆอย่าพลาดเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อสกินแคร์หรือว่าใช้สกินแคร์นะคะ แต่ว่าสกินแคร์ตัวนี้นะคะ เป้จะไม่ได้พูดถึงสกินแคร์ที่ประเทศเยอรมันนะ นั่นก็คือของดีที่เมืองไทยค่ะทุกคน ของดีมีที่เซเว่นนะจ๊ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ เป้เพิ่งแต่งหน้าเสร็จก็ประมาณนี้ค่ะหน้าเป้ค่อนข้างที่จะดีขึ้นมากๆเลย แต่ว่าตรงนี้นะคะ เป้อยากจะมาแนะนำในส่วนของเรื่องครีมกันแดดให้กับทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ พอดีว่าเป้เนี่ยค่อนข้างที่จะหาครีมกันแดดยากมากๆเลยสำหรับหน้าอาเซียนอย่างเป้นะคะ แล้วก็ที่ประเทศเยอรมันเนี่ยจริงๆมันก็มีครีมกันแดดหลายๆตัวที่มันดีมากๆเลย แต่ว่าบางทีมันก็ไม่ถูกกับหน้าของเป้เองนะ เป้ก็เลยลองให้น้องสาวเนี่ยซื้อครีมกันแดดที่เมืองไทยมาให้ แล้วก็ลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วมันค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ราคาไม่แพงมากด้วยนะคะ หาซื้อง่ายๆเลยในเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะทุกคน นั่นก็คือครีมกันแดดตัวนี้จ้า นี่ค่ะ มันเป็นครีมกันแดดที่มี SPF 50 PA 3บวกนะจ๊ะทุกคน ตัวนี้เป็นครีมกันแดด EE Sun Cream นะคะ ตัวนี้สามารถซื้อได้ที่ในเซเว่นเลยนะจ๊ะ ในส่วนตรงนี้นะคะสรรพคุณของเขาเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามีกันแดด มีรองพื้น แล้วก็มีบำรุงผิว ซึ่งเอาจริงๆแล้วเป้ลองใช้มาแล้วแหละ ลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะดีหน้าไม่แห้งมาก แล้วก็ มันก็แบบเป็นรองพื้นที่แบบไม่ขาววอกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้ไปซื้อมาใช้กันนะจ๊ะ คืออยากจะบอกว่าเนื้อครีมของเขาเนี่ยเจ้มจนมากเลยจ้า นี่ก็คือเดี๋ยวเป้จะบีบให้ดูนะคะ เนื้อครีมของเขาจะประมาณนี้มันเป็นรองพื้นด้วยนะ อันนี้เป้ทาเยอะก็จะลองทา จริงๆ อันนี้มันเยอะไปหน่อยนะ เป้บีบเยอะไปหน่อย แต่ว่าถ้าทาลงหน้าแล้วจริงๆเนี่ยมันจะประมาณนี้ขาวฟุ้งฟริ้งมุ้งมิงมากเลยจ้ะแม่ เห็นปะคือแบบดีมากแล้วก็มันไม่แห้งอ่ะ เวลาทาลงไปมันก็แบบเอ้ยโอเคมากเลยนะทุกคน ตรงนี้นะคะ ใครที่มีปัญหา เรื่องของครีมกันแดดหรือว่าหาครีมรองพื้นอะไรไม่ได้ยังไงเนี่ยลองไปหาตำกันดูเด้อมันถูกมากๆเลยค่ะ ซองนึงเนี่ยประมาณไม่ถึง100มั้งน่าจะประมาณ59หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ในส่วนของเรื่องราคา เพราะว่าน้องสาวเป้เป็นคนซื้อมาให้จ้าตัวนี้เห็นปะซึมไวแห้งไวมากๆเลยนะ แล้วก็ขาวด้วยนะ เป็นรองพื้นที่แบบโอเคมากๆเลยสำหรับสาวๆที่แต่งหน้าทาครีมบำรุงลงไปแล้วก็ทาตัวนี้ก็คือจบแล้วก็แต่งหน้าได้เลยเหมือนเป้เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ในส่วนตรงนี้ถูกใจเป้มากๆเลยค่ะ แต่ว่าหลายๆคนนะคะ เป้อยากจะบอกนะว่าผิวหน้าของคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน บางคนใช้ถูก บางคนใช้ไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย ข้อควรระวังก็จะต้องเทสกับตัวเองด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเห็นเป้ใช้ถูกใช้ดีอะไรอย่างเงี้ยลองไปซื้อตามแล้วมาแบบ เนี่ยใช้แล้วเป็นสิวผื่นขึ้นนั่นนี่นู่นยังไงเนี่ยก่อนที่จะเอาลงผิวหน้าลองเอาลงตามข้อพับแขนหรือว่าตรงไหนที่มันบางๆน่ะก็ลองเทสดูก่อนว่า ครีมหรือว่าสกินแคร์แต่ละตัวเนี่ยเหมาะกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเป้บอกไม่ได้ว่าเฮ้ยจะใช้ดีทุกคนแต่ว่าแค่อยากจะมาแนะนำของดีๆให้กับทุกๆคนได้ดูกันแล้วก็มันถูกและดีจริงๆในส่วนตรงนี้นะคะการบำรุงผิวหน้าเนี่ยอย่างที่บอกนะทุกคนเวลาแต่งหน้าทุกครั้งอย่าลืมนะคะก่อนนอนหรือว่า ล้างทำความสะอาดเนี่ยก็คือต้องเช็ดเครื่องสำอางออกให้หมดก่อนนะแล้วก็ค่อยล้างหน้าด้วยสบู่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็โฟมล้างหน้าอะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนใช้อยู่อาทิตย์นึงเนี่ยก็อาจจะมาร์กหน้าสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยด้วยยี่ห้ออะไรก็ได้ซึ่งการบำรุงผิวหน้าของเป้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยตัวเป้เองเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาผิวหน้ามาก่อนแล้วก็เป็นสิวเยอะมากๆหน้าพังมากๆในสมัยก่อนนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือ พอเราหน้าแบบดีขึ้นแล้วอะไรแล้วเป้ก็เลยไม่อยากจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมเนาะแล้วก็การใช้ชีวิตที่ประเทศไทยหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่ที่แบบมีแดดแรงๆเนี่ยก่อนออกจากบ้านนะคะครีมกันแดดเนี่ยจำเป็นมากๆเลยทุกคนคือเราจะอยู่ในบ้านหรือว่าใต้แสงไฟอย่างเงี้ยเป้นั่งอยู่ในร่มจริงแต่ว่าคือเป้นั่งอยู่ในใต้แสงไฟตลอดเป้ก็จะต้องลงครีมกันแดดในทุกๆวันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เนี่ยอยากจะมาแนะนำนะส่วนใครที่มีอะไรดีๆหรือว่ามีครีมสกินแคร์ตัวไหนครีมกันแดดตัวไหนที่ใช้อยู่นะแล้วก็ถูกและดีและปังมาแชร์กันได้นะคะใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนตัวของเป้นะคะช่วงนี้เป้เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยว่างมาลงคลิปวิดีโอให้กับทุกคนได้ดูกันแต่ว่าบางครั้งเป้ก็จะไปอัปเดตคลิปวิดีโอใน TikTok บ้างอะไรบ้างฝากติดตามกันด้วยนะคะในส่วนของช่องเป้เนี่ยเหมือนเดิมค่ะ Paelekปลวกน้อยต่างแดนนะคะแล้วก็ใน TikTok เนี่ยก็ใช้ชื่อเดียวกันค่ะ Paelekปลวกน้อยต่างแดนเหมือนกันนะก็เดี๋ยวเป้มีประสบการณ์อะไรดีๆมีอะไรดีๆเดี๋ยวเป้จะมาแชร์ให้กับทุกๆคนได้ฟังกันนะคะวันนี้ขอตัวไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ